คุณเคยประสบปัญหาแสงแยงตาหรือไม่อยากสบตากับใครหรือเปล่า เราขอนำเสนอแว่นตา Cool Black มีลักษณะโค้งเงา ขาแว่นนุ่มนวล น้ำหนักเบา พกพาง่าย เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ไปได้ทุกสไตล์ ไม่ว่าจะมองขวา มองซ้าย มองหน้า มองบน หรือมองหลัง ไม่ว่าสไตล์ไหนก็ cool ทั้งนั้น เฮ้ย นี่มันแสง UV จากพระอาทิตย์นี่นา
ฉันคงต้องใช้ไอ้นั่นแล้วสินะ อาชืบอาชืบอาชืบกางออกแล้วเสียบอาชืบ เท่านี้แสงแดดอย่างแกคงทำอะไรสายตาของฉันไม่ได้แล้วสินะ
แม้แต่ในสถานการณ์ที่คับขันอย่างในห้องเรียนก็สามารถใช้มันได้
อาชีพ
หรืออ่านหนังสือในห้องสมุด
อาชีพ
คูล ถ้าพูดถึงความแข็งแรงของแว่นตาเราแล้วก็
อุ๊ย หล่น
อึดสาด แว่นตาของเราสามารถใส่ไปได้ทุก ท่านสามารถเป็นเจ้าของแว่นตาดำ Cool Black ของเราได้ในราคาเพียง 199 บาทเท่านั้น ในร้านค้าแว่นตาทั่วประเทศหรือในเว็บไซต์ cool.com